1 2 3สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับพี่ฟาร์มพี่
พี่ฟาร์ม VP โอ้ยหายไปนานนะครับกลับมาเจอกันอีกใน EP นี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้พี่ฟาร์มอยู่ป.1 แล้ว เย้วันนี้คุณพ่อมารับพี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มจะไปดูอะไรนะลูก
ไปดูนกแดง
นกแดงคืออะไร
ก็เบเบ้
คืออะไรนะ คืออะไรนะครับ
ก็คือเบเบ้
คือเบเบดนะครับตอนนี้พี่ฟาร์ม ชอบเล่นเบเบดเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูกัน เดี๋ยวไปกันเลย นำไปเลย เดินนำไปเลยเลยครับเดินนำไปเลย จะเป็นร้านค้าอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับ ตอนนี้พี่ฟาร์มกำลังจะข้ามไป ดูร้าน เบเบ
ฉันจะถูก
ที่หน้าโรงเรียนพี่ฟาร์มก็จะมีร้านค้านะครับ มีทั้งของกินเยอะมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ ฟาร์มเจอเพื่อนนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นร้านของเล่นนะครับ ของเด็กๆจะไปซื้อนักเก็ตก่อน ไปซื้อนักเก็ตก่อนเร็ว พี่ฟาร์มก็จะมาชอบกินเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตนะครับร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านประจำของพี่ฟาร์ม ก็จะมีน้ำนี่ครับน้ำจรวดโบราณ
จานทำอาจารย์นะครับจานตอบด้วยนะอาจารย์
ครับผม อันนี้จะเป็นร้านประจำพี่ฟาร์มนะครับ เขาจะเอาอะไรลูกสั่งอะไรเร็ว ฮะ อะไรนะครับ
ฉัน
พูดก่อนฟาร์มจะซื้ออะไร อะไรนะครับ นักเก็ตกับอะไร เฟรนช์ฟราย นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายครับ
ได้
ตอนนี้พี่ฟาร์มซื้อแล้วได้อะไรมั่งนะโชว์ดิ นี่อะไรอะไรมั่งได้อะไร ได้อะไร
นั่น
มีอะไรบ้างเนี่ย
เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต
เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต
มะพร้าว
มะพร้าว ไป แล้วต่อไปเราจะไปเดินดูอะไรนะ เบเบดเหรอ <laughs> พ่อเคยซื้อไปให้แล้วนะ
ไปไปชิวไปไปชิว
นำไปเลย เดินนำไปเลย
ยังไม่นำ
ยังไม่นำเหรอ นี่ครับที่หน้าโรงเรียนก็จะมี
เหนื่อยอยู่
ไอติม ของกินเด็กๆเยอะมาก
เลย พ่อเดินทุนหน่อยแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นร้านของเล่นนะครับ ที่พี่ฟาร์มจะซื้อ ฟาร์มจะซื้ออะไร มีอะไรบ้าง อันนี้เหรอ ฮะ ซื้ออะไรลูก
เชือก น้องมีเบเบได้ยังน้องจะชูเชือก ต้องมีตัวกันนะอันนั้นก็คือที่ชุดอย่างเดียวไม่มีตัวให้ อยากได้แต่ช่วยชีวิต อันนั้นหมุนขวานะครับ มันจะมีหมุนขวาหมุนซ้าย
เอาไหน เนี่ยเอาไหนเนี่ย มาดูสิ ฟาร์มจะเอาไหน เอาสีอะไร เอาสีอะไร นู่นน่ะเอาสีอะไร
เอาตัวไหนเบเบ
มีน้ำเงินสีม่วงสีดำ ไม่เอาเหรอเอาไหม สีน้ำเงิน เอาสีน้ำเงินนะ อะไรหยิบให้คุณป้าหยิบมาดูดิ ชอบไหม
คุณยนต์เลย
ชอบไหมลูก ชอบไหม ฟาร์มชอบไหม เอาไหม เอาอันไหน น้องฟาร์มจะเอาอันไหนล่ะ อยู่ที่บ้านพี่ฟาร์มพีพีพี่ฟาร์มพีพีทำอะไรครับ วันนี้ทำอะไร
ไม่จะ
พี่ฟาร์มจะทำอะไรลูก เล่นอะไร เล่นเบเบดเหรอฟาร์มเชิญพ่อเล่นเบเบดเหรอเบเบดพี่ฟาร์มมีตัวอะไรบ้างเนี่ย หนึ่ง
มังกร
มังกรสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วก็ อันนี้อะไรตัวอะไร
สัตว์ประหลาด
สีอะไรอะ
สีแดงสีส้ม
สีแดง สีส้มมีอะไรอีก อันนี้
เป็น
เป็นอะไรลูก สีเหลืองคือตัวอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ตัวอะไรอีก
มังกรเป็นสีแดง
มังกรสีแดงแล้วที่เมื่อวานที่คุณพ่อซื้อให้ตัวใหม่เลยไอ้อันนี้ใหม่ อ๋อเหมือนกันสีน้ำเงินกับสีแดงแล้วที่เมื่อวานที่พ่อซื้อให้ตัวไหนลูก
ตัวนี้กับตัวนี้
นี่เต้นอันนี้ตัวนี้คืออะไร
สัตว์ประหลาดมังกร
ตัวมังกรแล้วที่พ่อซื้อให้เมื่อวานล่ะ คืออะไร ตัวนี้
ซูเปอร์เวช
ทูเปอร์เวสนี่แล้วที่ชุดมีอะไรบ้าง นี่ แล้วก็มีกี่อัน นี่ อะไรอีก โอ้โหเยอะจังเลยที่ชุดอะไรอีก นี่แล้วเมื่อวานอ่ะที่ชุดเมื่อวานได้ตัวไหนมา ได้ของตัวไหนครับ
ตัวนี้ ได้ตัวนี้แต่ได้ตัวเดียว
อ๋อ อะไรที่จับด้วยเอาชุดตัวเมื่อวานให้พ่อดูหน่อย อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับกับเบสพี่ฟาร์ม
Set 3 2 1 go shoot!
โอ้ยครับ ครับ อ้าว ตัวนี้มันเสียหรือเปล่า
เสีย
นี่เป็นพี่ฟาร์ม
อ๋อ ถ้าดูมันแรงนะ
ครับ
แต่ 3 2 1 go shoot!
แรงจังเลยตัวนี้ ว้า ตัวไหนชนะหรือเสมอ
ตัวนี้ชนะและตัวนี้แพ้
ชนะเลย นี่ครับเบเบดของพี่ฟาร์ม ตัวนี้ใช่ไหมลูกพี่ฟาร์มซื้อมาใหม่ สีขาว ใช้ตัวนี้หน่อย
อันนี้เป็นชุดนี้นะ
อ๋อต้องใส่ชุดสีขาว
มันยากนะ
ยากเหรอลูก
เอ้า
อ๋อชุดสีขาว ว้ายใช่เหรอชุดแบบนี้เหรอ
ไม่
ชุดใหม่ชุดใหม่ <laughs> ชุดใหม่สิ มันดึงยากเลยลูก นะ
มันยากอยู่มั้ง ไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> ชอบไหม
ดีกว่าไม่เห็นเหมือนเลย
นะ
ขอดูหลังก็ โอ้ไม่เห็นเหมือนเลย
โอเคครับถ้าใครอยากมาเล่นเบเบกับพี่ฟาร์มมาเล่นได้ที่บ้านพี่ฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่ฟาร์มจะเล่นเบเบแล้วบ๊ายบาย